ใบที่สามกำลังออกครับใบที่สาม
อ๋อ
เนี่ยครับที่เห็น
แล้วที่ว่าหนอนไม่กินแมลงไม่กินกันนั่นก็คือ
มันไม่ใช่ไม่กินนะพี่แต่น้อยกิน
เพี้ยเพี้ยไก่แจ้อะไร
ครับมันกินแต่น้อยฮะกินน้อย
แต่อย่างที่สวนนี่ไม่ถึงกี่วันฉีดทีเวลามันแตกใบอ่อนเราก็ต้องฉีดเลยใช่ปะ
ใช่ครับต้องฉีดฮะต้องฉีดเหมือนกันนะแต่ผมใช้แค่ตัวไทมีท็อกแซมกับ ไทมีท็อกแซมเป็นหลักสลับกับไออีมาเมกตินฮะตัวนี้ค่อนข้างปลอดภัยนะที่ที่ มันไม่แรงฮะ รอบใบผมฉีดสองหนครับพี่เนี่ยฉีดไปแล้วฮะรอบใบฉีดสองครั้งพอครับฮะ
เดือน อ๋อรอใบฉีดสองหนก็เดือน อืม
คือใบแก่แล้วมันก็ธาตุอาหารอะไรมันก็ใช้ไม่ได้แล้วครับกินไม่ได้
อืมก็ต้องฉีดเหมือนกันด้วย
ครับ
ก็เนี่ยอยากลองดูว่าเอออย่างอย่างอย่างที่บ้านเร็วเพลี้ยไก่แจ้ลงตลอดเลยบางทีอาทิตย์หนึ่งฉีดทิ้งละ
อ๋อ อ๋อ พี่พี่ใช้ยาฆ่าแมลงตัวไหนครับ
สองที ใช้อบาเมตีนเหมือนกัน
อ๋อมันมันพี่ก็ใช้ตัวอีมา
ของโซตัสอะใช้ของโซตัสอะ
อ๋อครับพี่พี่พี่ใช้ตัวอีมาดูเนาะมันไม่มีคือพี่ฉีดอะบาเมกตินเนี่ยพี่จะมีมีอาการมึนหัวบ้างเนาะ
เออเออเออ
แต่อันนี้จะไม่มีอาการเลยครับพี่
แล้วก็ใช้ของไอ้หัววัวคันไถอะที่เป็นอย่างผงอะก็ดีแต่ว่า
อ๋อ
โหแต่กินแรงมากเบื่อตรงกินแรงนี่
อีมา ตัวไหนโรดและอีมา
อีมามันเป็นเป็นยาผงอะพี่ยาผงมันจะ
อ่า
มันจะไม่มีสีไม่กลิ่นฮะ
เหรอ
แล้วมันเป็นสกัดจากใบยาสูบอะครับพี่
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
ซื้อซื้อได้ที่ไหนอะบางทีเราก็ไม่ไหวบางทีเราไม่มีคนงานช่วยฉีดจังหวะไม่มีคนงานเราต้องฉีดเองไม่เพราะเพราะมันเลยไม่ได้ไงพอเลยไปสักหลายๆวันนะใบเสียอีกแล้ว
เอาพี่เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้พี่ลองไปใช้ดูเดี๋ยวผมผมผม
อ๋อ แล้วแล้ว
พี่ฉีดทิ้งเยอะไหม
เออ ฉีดทีก็เออ
ประมาณกี่พันลิตรครับ
ยังไม่ถึงพันลิตร
อ๋อแมลงไม่ค่อยรบกวนอยู่แล้ว
อืม
หนึ่งนะพี่นะมันเป็นชุดอาหารพืชชุดคีเลตเหมือนที่พี่พูดเมื่อกี้มีแคลเซียมไหมมีสังกะสีไหมมีเหล็กไหม
มีคีเลตด้วยเหรอ
มันเป็นมันเป็นคีเลตนะพี่คือเรียกผมเรียกกันจุลธาตุเนาะแต่มัน
อืม
อ๋อ
คีเลตเนี่ยหมายถึงว่าเอาทุกสิ่งทุกอย่างมารวมกันถ้าวัตถุดิบนั้นคือคีเลตมันจะไม่ตกตะกอนนะพี่
อืมอืมใช่ใช่
ครับ อันอันเนี้ยคือผมคือจุลธาตุครับพี่มีธาตุอาหารทุกอย่างครบเลย แต่แต่ว่าไม่ตกตะกอนแล้วก็มันเยอะผมใส่ในปริมาณที่เยอะ ทองผมจะเน้นเหล็กกับทองแดงมากครับสังกะสี นะ
อืม
คือพี่หน่อยมีมีอยู่พร้อมที่จะเอาลูกประมาณเท่าไหร่พี่หน่อยครับ
สามสิบต้น
อ่าสามสิบต้นนะปีนี้
โอ้
พี่ก็เลยวิ่งมา
อ๋อพี่
มาศึกษาด้วย
คืออย่างเงี้ยเนาะพี่เนาะเออเราใช้กันเราเน้นลดต้นทุนนะครับพี่แปลงนี้ตั้งแต่ตัดลูกเสร็จลงทุนยังไม่ถึงหมื่นเลยเดี๋ยวลองคุยกับเจ้าของครับ
อืม
ผมจะลงทุนกันไม่เยอะครับปีแล้วชุดผมทำกันล้านกว่าบาทก็ลงทุนประมาณห้าหมื่น แค่ห้าหมื่น แล้วปุ๋ยก็สภาพอย่างอย่างที่พี่หน่อยเห็นนะคือเราไม่ใช่ดินดินมันเป็นดินทรายนะพี่นะมันจะสู้ดินลูกรังไม่ได้ ลูกรังที่พี่หน่อยเห็นเนี่ยมันมันเป็นดินมาเติมนะฮะเขาเจ้าของเข้ามาเติมครับพี่แต่เดิมเป็นดินทรายเอ้ยเป็นดินทรายเลยครับ
อ๋อ อืม
ครับ
อ๋อดีค่ะพี่
ดีเลยครับดีครับ
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับตอนนี้ผมอยู่กับ คุณโรจน์แล้วก็พี่ชัยแล้วพอดีมีพี่หน่อยนะมาจากกองดินมามาเยี่ยมชมสวนด้วยก็เลยอยากจะทำคลิปเผื่อพี่หน่อยมีอะไรสงสัยพี่ชัยมีอะไรอยากจะสอบถามเนี่ยในส่วนของโรจน์เนี่ยอยู่ตรงนี้ก็คืออะไรที่เรามีความรู้เราก็แบ่งปันกันเนาะเป็นการแบ่งปันมากกว่า สวัสดีครับทุกท่านครับอ่าสวัสดีครับคุณโรจน์ครับอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เมื่อกี้พี่หน่อยมาปุ๊บพี่หน่อยบอกเลยดินทรายนี่ <laughs> คือดินทรายมันจะไม่เก่งเท่าลูกรังที่วันเราคุยกันนะ นะ
อืม
มันเป็นดินที่เป็นพื้นแล้วผมยกเข้ามา
ขุดครับ
อ๋อ
ไอ้ของพี่หน่อยโตโตกว่านี้ไหมฮะเขตของของพี่น่าจะโตกว่านี้เนาะ ถึงปีลูกปีแรกก็จริงเพราะเขตกองดินน่ะจะงามกว่านี้ฮะ
กองดิน
นะ
มากเลย
นะ
กองดิน
สูงมาก
จะสูงอืม
ครับ นะ
สูงกว่านี้อีกอะพี่
ดินดีด้วย
ครับ
พ่นยาแทบไม่
ตรงนั้น
แล้ว
ไหวอะ
แล้วเขาเอาลูกปีแรกนะยังไม่ได้เจ๊หน่อยพี่พี่ยังไม่ได้ลูกเนาะ
ใช่ปีแรกปีแรก
ยังไม่ได้ลูกหรอ
ยังไม่ได้ลูกนะ ยังไม่ได้ลูกโตกว่านี้นะของเขาเขตก
อ๋อ
โอ้โห
องดินนะพี่เขตเนี้ยทางเนี้ยจะจะงามครับ
ผมได้ไปหน่อยแล้วปีที่แล้ว
นะ
เหรอเออนะ
<laughs> ได้ไปประมาณสัก หน่อยเดียวสาม สามตันกว่า
อ๋อ
เนี่ยของพี่หน่อยมี
หมายถึงว่าเอ๊ะอันนี้อันนี้ได้ลูกกี่ปีแล้วอะพี่
ปีปีก่อนนู้นได้เป็นประมาณสักสองสามร้อยโล
อ๋อหมายถึงว่าครบทุกต้นเนี่ยนะ
อืม
ครับผมแล้วปีที่แล้วน่ะได้ประมาณสามตันก็ต้นละห้าลูกสิบลูกอะไรเงี้ยน้อยๆบางๆคือมัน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 ติดเยอะก็จริง
อืม
แต่ทีนี้พอมันแตกใบอ่อนมันร่วง
แต่มันร่วง
เราเรายังทำไม่เป็น
แต่ดีของคุณโรจน์เขามาแก้ให้ไม่ทัน
แก้ไม่ทันก็เข้ามาไม่
ลองลองสามแถวสามแถวนี้นะพี่นะ
อืม
ลองแค่สามแถว
เนี่ยลองแค่สาม
มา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 รู้ช้าไปหน่อยก็เนี่ยก็คือเราก็อยากจะเปลี่ยนตรงนี้เหมือนกันว่าเออช่วงมันมีปัญหามันคือมันรอไม่ได้เนาะมันเลยปัญหามันถ้าเกิดเรามีพื้นฐานก็โอเค
ตูชา
เอ๊ะพี่หน่อยทางดินพี่หน่อยใช้ตัวไหนอยู่ครับ
เนาะ ทางดินเหรอใช้ปุ๋ยขี้ไก่
อ๋อพี่หน่อย
ขี้ไก่อัดเม็ด
พี่พี่หน่อยลองปรับปรับสูตรนะพี่นะถ้าพี่ไต่ถ้าพี่หน่อยอัดปุ๋ยคอกมายาวๆพี่ผม
ไม่ไม่เออเออใช่ใช่ประมาณปีใช้สองครั้งเอง
คือเรา เรา เราเราแลกเปลี่ยนกันนะพี่เนาะถ้าเราไม่ปรับสมดุลคืออย่างน้อยมันต้องมีสะสมอาหารแล้วครับพี่แต่ถ้าเราแบบ
อื ม
ใบอ่อนไหลมาเรื่อยๆมันเหมือน มันเหมือนไม่ได้ต้นไม้ไม่ได้สะสมอะพี่ พี่พี่ลองใส่พุทสิบห้าห้ายี่สิบดูก็ได้ครับพี่ไม่ต้องแปดยี่สิบสี่หรอกครับ
อืม
ออกผมว่าออกดอกดีเหมือนกัน
เนี่ยแปดยี่สี่เพิ่งใส่ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ครับครับพี่
ปีนี้ผมไม่ได้ลงเลยแปดยี่สี่
อ๋อ
ปีนี้ไม่ลงเลย
อ่ะผมขออนุญาตนิดหนึ่งนะฮะคือพี่หน่อยถามผมก่อนหน้านี้เหมือนกันว่าแล้วปุ๋ยจะให้อะไรช่วงไหนอย่างไรทำเนี้ยตรงเนี้ยก็คือเหมือนว่าพี่หน่อยเขาก็อยากจะทำลูกแล้วนะฮะ
นะ แต่แต่พี่หน่อยก็ทำถูกมาตลอดละแต่ว่าใบสุดท้ายถ้าพี่หน่อยจะเอาลูกนะพี่ก็ใส่สิบห้าห้ายี่สิบช่วงแตกใบอ่อนกำลังปีปีแดงแดงเป็นหางปลาทูนะพี่ใส่จังหวะนั้นนะครับพี่
อืม อ๋อ
ใส่ใส่
สิบห้าห้ายี่สิบ
หมายถึงว่าประมาณนี้ใช่ไหมประมาณใช่ไหมหรือว่า
ครับ ใช่ครับพี่ประมาณนี้ครับประมาณนี้เนี่ยจะให้ดีประมาณนี้ดีสุดครับพี่หน่อย
อ๋อ อ๋อ
ปุ๋ยต้องใส่ระยะนี้ครับพี่ระยะเนี้ย
สิบห้าห้ายี่สิบเหรอ
ครับสิบห้าห้ายี่สิบครับพี่หน่อยแต่พื้นพื้นภาคตะวันออกเราจะใส่แปดยี่สี่ยี่สี่ก็คือช่วงเนี้ยช่วงใบสามสมมตินี่เป็นใบสามนะเอาเอาได้เลยครับเนี่ย
อืม
เอาได้แล้วนะ
อืม
ถ้า
พี่พี่ใช้ใช้ตัวไหนครับช่วงนี้
ช่วงนี้จะใช้อ่าสิบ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 ห้าสิบห้าห้ายี่สิบ
สิบห้าห้ายี่สิบ
อ่า
ต้นต้นหนึ่งกี่โลต้นกี่โล
สลับกับหกสามสามครับ
ต้นประมาณโลโลครับประมาณโลใส่โล
ถ้าดินลูกรังโอ้โหงามสุดๆแล้วครับ
อืม
ใส่โล
ครับแล้วแล้วถามแทนพี่หน่อยด้วยนะสิบห้าห้ายี่สิบแล้วช่วงช่วงอื่นล่ะครับใช้ปุ๋ยทางดินตัวไหนบ้าง
ผมใช้สลับกันยาวเลยครับ
อืมแบบไหน
หกสามสามสิบห้าห้ายี่สิบเนี้ยอย่างวันนี้ใส่สมมุติว่า เอ่อสิบห้าวันนี้ใส่หกสามสาม
อืม
อีกสิบห้าวันก็ใส่ เอ่อสิบห้าห้ายี่สิบเนี้ยผมจะใส่นี้แต่ผมตัวผมเองใส่ครึ่งโลนะใส่ครึ่ง
ครับ
หกหกสามสามนี่ใช้ของยี่ห้ออะไรอะ
โลนะ ผมใส่ของเขาแก้วครับใส่เขาแก้ว
ก็เหมือนกันก็ใช้เขาแก้ว
ครับ
อืม
ผมว่าเขาแก้วมันตอบโจทย์เรื่องสีใบเรื่องอะไรเงี้ยมันตอบโจทย์นะ
อืมอืมเขาแก้วสวย
อืม
ครับ เขาเพชรเขาว่าดีแต่ผม
แต่ใช้แล้วเขาเขาไม่เขาเขาตั้งแต่ใช้มานี่ถูกใจเขาแก้วสุด
ใช่ครับผมก็ใช้เขาแก้วผมลงใน
อืม
YouTube ผมก็บอกเขาว่าเขาแก้วดี <laughs> ฮะ
อืมเขาแก้วดียังว่าเลย
ครับ ฮะ
เขาแก้วตั้งแต่ใช้มาเนี่ยเขาแก้วดีสุด
พี่หน่อยสังเกตไหมว่าเขาแก้วหกสามสามมันเลโซมันนิดเดียวนะพี่แค่หก
อืม
ตัวกลางก็สามตัวท้ายก็สามแต่ทำไมมันงามจริงนะพี่ แต่บางครั้งเราใส่พวกสูตรสิบห้าสามตัวหรือ สูตรอะไรก็แล้วแต่นะที่เลโซมันสูงสูงนะพี่ยังงามสู้ไออินทรีย์เคมีไม่ได้เลยครับความรู้สึกผมนะพี่
อืม
เอาตัวนี้เป็นอินทรีย์เคมีใช่ไหมไม่ใช่เคมีไม่ใช่เคมีล้วนนะ
หกสามสามอินทรีย์เคมีครับ
อืมสีเคมี
ครับครับ
อืม
อ๋อ
แล้ว
แล้วตอนทำดอกนี่ให้น้ำยังไงคะพี่ตอนทำดอก
เขา
ก็
แต่แต่แต่ปีแล้วผมไม่ได้เข้ามานะแต่
อ๋อ
ผมผมปีปีแรกผมก็จับแบบผิดผิดถูกถูกๆคือ
อืม
ได้ฟังเรียนรู้เข้ามามั่ง
อ๋อเพิ่งเพิ่งเพิ่งได้ลูกเอาลูกปีที่แล้ว
ปีที่แล้วคือผมก็เปิดน้ำปกติเนี่ยแหละแต่พอ
อ๋อ
พอเราจะเอาลูกปั๊บเราก็จะเบาน้ำนิดนึงจากจาก
อืม
จากเคยเปิดอยู่สามสิบผมเปิดอยู่สามสิบผมจะลดเหลือสิบห้าหรือยี่สิบ
พี่พี่พี่ชัย
ตอนช่วงจะเอาลูก
พี่ชัยเคยเรื่องประสบการณ์เรื่องทุเรียนเนี่ยมีมาก่อนไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ครับ
แล้วตอนที่จะเอาลูกเอาช่วงเดือนไหนฮะไม่ถึงว่าเตรียมที่จะเอาเหมือนว่าเรา
กันยาเนี่ยครับกัน
จะเอา กันยา
กันยาเนี่ยครับเริ่มเลย
มีการสาดไอสารมั่ง
สสาร สสารนิดหน่อยสสารแบบไม่ไม่ได้หนักคือ
อ๋อ โฉบ
อย่างที่ว่า
อืม
น้ำ เอ่ออะไรยี่ห้านะเอ่อเรียกอะไร
สารยี่ห้าเปอร์เซ็นต์ฮะ
ยี่ห้าเปอร์เซ็นต์
นะ
อืม
สารยี่ห้าเปอร์เซ็นต์อ่าหนึ่งกิโลน้ำพันลิตร
ครับ
เนี่ยครับผมก็
โลดอย่างเรื่องโฉบสารช่วงช่วงที่ว่ากันยาประมาณเนี้ยฮะ
ครับ
คือถ้าเราไม่โฉบเลยมัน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 ได้ไหม
ได้ครับไม่โฉบเลยก็ได้แต่ว่าการออกดอกมันจะมันจะไม่ทั่วต้น มันออกไม่ทั่ว
อ๋อ
มันจะไม่เสมอ
ต้นถ้าเราโฉบสารเนี่ยมันจะออกทั่วต้นคำว่าโฉบไม่ได้หมายความว่าฉีดรีบๆนะไม่ใช่นะก็ฉีดเปียกใบเนี่ยครับแต่ว่าอัตราสารใช้น้อย
อืม ครับครับ อ๋อ
สมมุติทั่วๆไปก็จะใช้สารยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์น้ำน้ำพันลิตรเนี่ยสารยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ชนิดน้ำนะสามลิตร
ครับ ครับ
แต่เราใช้ประมาณหนึ่งลิตรหรือหนึ่งลิตรครึ่งเนี้ยแต่ก็ฉีดเปียกเนี่ยแหละครับ
สารตัวนี้ชื่อ
แพคโคบิทาโซนนะ
อ๋อโอเคเนาะนี่คือผู้ชมหลายคนถามมาเยอะมากนะว่าต้องโฉบสารไหมอะไรไหมอะไรเงี้ย
ครับ ก็ มีอีกเรื่องให้เรื่องสะสมอาหารนะมันต้องสะสมใบสุดท้ายนะครับเพื่อนๆไม่ใช่สะสมไปเรื่อยนะมันก็เสียเงินโดยเปล่าประโยชน์เนาะใบสุดท้ายพอแล้วครับ
ครับ อ๋อ อืม
จะเป็นศูนย์ห้าสองสามสี่หรือสิบห้าสิบสองสิบเจ็ดก็ดีฮะแค่ตัดใบสุดท้าย
อ๋ออันนั้นคือสะสมอาหารตัวสุดท้าย
ใบสุดท้ายครับ
ไปสุดท้าย
แล้วก็เน้นพวกสังกะสีเนาะเน้นสังกะสีหน่อยฮะจะทำให้ออกดอกดีขึ้น
ครับ ครับ อ่าทีนี้มามาพี่หน่อยเออที่คุณหน่อยนะคุณหน่อยมีอะไรเพิ่มเติมไหมเนี่ยนี่วิ่งมาตั้งใจมาดูเลยเห็นบอกจะทำ
ไม่เห็นว่าไม่ต้องไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงเยอะ
ปีนี้
ครับ
ก็เลยอยากมาศึกษาว่าเออมัน
ไม่ไม่ได้ใช้เยอะ
เนี่ยครับพี่หน่อย
เหรอ
อืม
ผมใช้กันเนี่ยมันไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเยอะครับพี่
ไม่ได้ใช้เยอะ ไม่ได้ใช้เยอะเลย
เหรอ
แต่ว่าใช้เฉพาะตัวนั้นอย่างเดียวก็ไม่อยู่พี่จังหวะหนึ่งมันต้องเอาบ้างครับพี่ครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วนี่มีเพลี้ยไก่แจ้เยอะไหมเนี่ยปกติ
อืม
ไม่
เพีย
ไม่ค่อยเจอนะครับ
ไม่ไม่ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี
เหรอ
ผมไม่ค่อยเจอนะฮะ
อ๋อ
ไม่ค่อยมี
อันเนี้ยหมายถึงว่าเวลามันออกมาปุ๊บมันก็เขียวเลย
มัน
มัน
มันประมาณเนี้ยเนาะประมาณนี้ฮะ
อืม
แต่ที่เด่นๆยาตัวนี้ไออาหารพืชตัวนี้ครับพี่หน่อยเชื้อราที่มันเคยเป็นเคยต้นแตกเยอะๆมันไม่มีครับพี่จะแห้งหมดเลย
อืม อ๋อเออเออ
อืม
ผมฉีดใส่หมดเลย
เออแสดงว่าดีหมายถึงว่าเราก็พ่นทั้ง
ฮะฉีด
พ่น
พ่นไปด้วย
ต้นเลย
พ่นแล้วก็ฉีดสาดขึ้นไปเงี้ย
ครับพี่ฮะฮะ
สาด
นี่แล้วนี้แล้วนี้ใช้กี่พันลิตรเนี่ยร้อย
อืม
อันนี้ผมใช้ประมาณหกร้อยลิตรครับ
ต้น หกร้อยลิตร
หกร้อยลิตร
อืม
ร้อยต้นครับใช้หกร้อยลิตร
สามถัง
อืม
อืม
เนี่ยปีที่แล้วครับพี่หน่อยพี่ลองดูนี้มันเป็นอย่างเงี้ยทั้งทุกต้นทั้งทุกต้นเลยครับพี่อย่างเงี้ยอาการเนี้ย
อืม
เนี่ยอาการเนี้ยพี่
อ๋อ
มันเป็นหมดเลยฮะเนี่ยพี่พี่หน่อยลองเห็นสภาพไหมยังมองเห็นอยู่นะฮะ
ใบแห้งครึ่งหนึ่ง เออเออยังมีของเก่าอยู่นะ
แต่แต่ว่าเนี่ยทั้งทั้งที่ไม่ได้ใช้ยาเชื้อรานะครับ ก็ไม่เป็น
อืม
แต่ว่าไม่ใช้ใช้ไปครั้งหนึ่ง
อืม อืม
อืม
คือกลัวนะอ่าไปครั้งหนึ่งฮะ
แล้วแล้วเชื้อราเราใช้ของยี่ห้ออะไรอ่ะ
ผมใช้พื้นๆพี่ ผมใช้ตัว คาร์เบนดาซิมเนี่ยฮะยายาพื้นเนี่ยฮะ
อืม คาร์เบนดาซิม
แต่ถ้าไม่ไหวจริงไม่ไม่จริงผมกะสลับกับตัวลงท้ายด้วยนาโซนนะพี่อะไรก็ได้ครับ
อ๋อ
สลับกันฮะ แต่ปีนี้ผมจะทำใบอ่อนพร้อมกับพร้อมกับดอกเลยครับพี่
อืม
ก็เน้นให้น้ำนะกับสิบห้าศูนย์นะครับพี่
พร้อมดอกเลย
ครับ เพราะว่า
เดี๋ยวพอได้ลูกไข่มันก็แก่พอดีเนาะ
จะให้ชุดผม ใช่ครับพี่ฮะ เพราะว่าผมกะจะทำคลิปบอกเรื่อยๆนะตอนนี้มันก็ไม่ทันนะครับพี่ทำ
อืมอืม
อืม
ไม่ทัน เพราะว่าคนเราจะ
แต่มันต้องทำเป็นระยะไปเนาะมันถึงจะได้ตามจังหวะของพืช
ครับครับพี่หน่อยผมฮะ แล้วไอเนี่ยเรื่องโดโลไมต์นะพี่ คือ
เออเออ
โดโลไมต์แบบมันไม่มีมูลค่าอะไรกับผมหรอกแต่บางคนนะใส่ไม่เป็นแล้วไปโทษว่าใส่โดโลไมต์แล้วใบเหลืองมั่งอะไรบ้างนะพี่
อืมอืม
อย่างที่ผมพูดนะพี่เดี๋ยวพี่หน่อยลองไปหว่านเองเลยโดโลไมต์ล้วนๆนะถ้าเราไม่ปนกับขี้ไก่แกบนะพี่ มันจะตรงไหนตกหนักหนักเลย ตรงไหนที่มันเป็นละอองก็ปลิวไปกับอากาศ แต่
แต่ขี้ไก่เก็บมันจะจับกันเหรอ
เดี๋ยวพี่ไปดูของจริง เดี๋ยวพี่ลองไปดูของฮะ แล้วพี่ลองใช้ดูฮะ
อืมอืม
คืออย่างเงี้ยพี่ถ้าพี่ใช้ดีพี่ก็บอกต่อหรือว่ายังไงอะพี่
อืม
เพราะว่า เราคนไทยไม่มีใครเป็นคู่แข่งหรอกครับเนาะ
ใช่ใช่จะลดต้นทุน อืม
มัน
ใช่เราก็อยากลดต้นทุนนะเนาะ
ครับแล้วโดโลไมต์อะพี่หน่อย ถ้าพี่ใช้ของบางบริษัทนะพี่นะผมไม่อยากเอ่ยชื่อเขาพี่ มันก็มีแคลเซียมมีแมกนีเซียมนะพี่แต่กระสอบหนึ่งยี่ห้าโลมันตกสี่ร้อย แต่โดโลไมต์ของไทยเรานะฮะ
อืม
อ่ายี่ห้าโลแค่หกหกสิบบาทเอง
เราไปหาที่ไหนครับ ตัวโดโดไม้ตัวนี้
ร้านขายปุ๋ยขายยามีทั่วๆไปเลยครับนะ
มีใช่ไหมฮะ
บางคนเราพัฒนาที่ดินจะบอกว่ามันปรับช่วยปรับค่า พี เอช ดินนะแต่ความจริงอ่ะจริงอยู่ฮะปรับค่า
อืม
พี เอช ดิน แต่ว่าหลังจากนั้นที่ได้นะมีได้แคลเซียมได้แมกนีเซียมด้วยนะครับ
อ๋อ อืม
เพราะต้นไม้มันจำเป็นอยู่แล้วต้องใช้
ครับ
นะ
อืมอืม ทีนี้เราดินดินแบบไหนที่สมควรจะใช้เยอะอะ
ใช้อะไรครับพี่หน่อยครับ
ไอไอโดโลไมต์อะ
โดนไม้
คือ
คือดินดินกรด
ถ้าจะให้ดีพี่หน่อยต้องเอาไปวิเคราะห์พี่ต้องตรวจดู แต่ดินพอดีสุดคือ
อืม
หกจุดห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า ครับพี่หน่อย ตรงนี้ของพี่ชัยวัดได้ หกจุดห้า นะ
หกจุดห้า
อันนี้พอดีแล้วครับพี่หน่อย หกจุดห้าพอดีแล้ว
อืม
วัดได้หก
คือเราไม่ไม่ต้องใช้
ครับ ไม่ไม่
คือคือคือผมก็หวานหวานแต่น้อย
นะ
ก็ไม่เยอะ
อ๋อ บาทน้อยไม่ถึงใส่สามโลเงี้ยเหรอสามโลนี่ถือว่าน้อยใช่ไหม
ผมเพราะ ใช่ครับผมประมาณนั่นนะประมาณสามโล
อืม
บางๆครับ
ถ้าพี่หน่อยโตวันนี้ก็ไม่ไม่ต้องเกินถังครับพี่หน่อยแต่พี่หน่อยแบ่งใส่นะปีละสองครั้งครับพี่
อืม
แต่พี่หน่อย คือยังไงพี่หน่อยเป็นกรดแน่น้อยมากไม่รู้นะพี่พี่ใส่ไปเลยครับสามโลแล้วครั้งต่อไปพี่หน่อยอาจจะเอาดินไปให้หมอดินของหมู่บ้านพี่แหละเอาไปเอาไปวิเคราะห์ให้ครับ ว่า พี เอช พี เท่าไหร่
เอ๊ะไอตอน
แต่เราเรามีที่ตรวจมันก็จะโอเคเหมือนกันใช่ไหม
ครับพี่หน่อยซื้อแบบของจีนก่อนก็ได้นะที่เสียบดินนะครับพี่หน่อยครับอย่างนั้นก็ได้พี่
เออเออ
ผมซื้อมาตอนที่ผมโรยนะผมผมโรยก่อนแล้วผมมาวัดที่หลัง
นะ
อืม
มันถึงได้ถึงถึง
มันก็ขึ้น
ครับ
ได้ถึงได้ค่าหกจุดห้า ผมผมโรยก่อนนะประมาณสักสิบวันถึงสิบห้าวันแล้วผมลองมาวัด
อืมอืม
อ๋อของพี่หน่อยมีปัญหาไก่ฟ้าลงตลอดแล้วพี่ล่ะ
โอ้ฉีดยาไม่ไหวอะมันมาเยอะมากบางทีอาทิตย์ฉีดสองรอบมันเขาเราใช้เขาแก้วด้วยแบบมันแตกใบอ่อนเยอะมากอะแตกใบอ่อนตลอดเลยแต่ใบแตกมาแล้วใบใหญ่อะใบอย่างเงี้ย
ฮะ พี่หน่อยมัน อ่า ครับพี่ฮะใช่ฮะ แล้วดิน ฮะดินของพี่หน่อยผมทายว่าน่าจะเป็นลูกรังแดงๆมั้งพี่เนาะน่าจะลูกเป็นดินแบบลูกรังไหมพี่
แตกมาอย่างนี้เลยอะ เออมันมีบางจุดก็แดงบางจุดก็เหนียว
อ๋อ อ๋อครับพี่อืมฮะ
มันผสมกันอย่างนั้นอะเพราะว่าบางบางแถวเนี่ยงามมากเลยแต่บางแถวก็ไม่งาม
ครับ อ๋อครับพี่หน่อยครับ
เราก็เลยว่าเออมันน่าจะมีปัญหาเรื่องดินเนี่ยเพราะว่าเราปกติใส่ใส่เขาแก้วอะไรพวกนี้มันต้องงามแล้วไงถ้าใช้อินทรีย์เคมีอ่ะหกสามสามอ่ะ
ใช่ใช่ครับฮะ เพราะเราใช้เหมือนกันทั่วแปลงแต่งามไม่เหมือนกัน
เออแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ไงเราก็เลยเออมันน่าจะมีปัญหาตรงนี้
ถ้าอย่างนั้นพี่หน่อยต้นที่ไม่งามพี่หน่อยอาจจะดินอาจจะเป็นกรดหรือสักอย่างพี่นะพี่อาจจะหว่านโดลไม้มากเขาหน่อยก็ได้พี่
อืม เพราะว่าสองปีสองปีมันตัวไม่เท่ากันไง
แต่แต่ว่าเขาหน่อยก็ อ๋อฮะ ที่มากกว่าเขาคือหมายความว่าปีนึงพี่อาจจะใส่สองรอบนะแต่ไม่ใช่ว่ารอบนี้รอบเดียวห้ากิโลเลยมันเยอะไป
อืม
อาจจะไปบล็อกธาตุอื่น
ก็ทยอยใส่ดีกว่าเนาะ
ใช่ครับพี่หน่อยครับ
แต่มันลอกมันมันนานๆไปมีผลกับต้นไม้เราไหม
ไม่มีพี่ไม่มีมีแต่ดีครับพี่พี่หน่อยพี่พี่เคยดูงานวิจัยของดรสุมิตาไหมครับพี่
ไม่เคยเลยอะไปตามเขาตรงไหนอะไปตามเขาตรงไหน
พี่ลองพี่ พี่หน่อย พี่พี่วิรัตพี่พี่ส่งลิงก์ให้พี่หน่อยดูได้ไหม
ได้ได้ได้
ของดรสุมิตาพี่
ครับ
พี่หน่อยครับพี่ไม่ต้องเชื่อใครเนาะ อาจารย์เขาเป็นอาจารย์สอนเกษตรอีกทีนะเขาเอาดินไปวิเคราะห์ทั่วประเทศนะเอาใบไม้เอาลูกทุเรียนไปวิเคราะห์เมื่อกี้ที่ผมพูดกันเรื่องสิบห้าห้ายี่สิบอะพี่
อื ม อืม
คือในในลูกทุเรียนในใบทุเรียนในต้นทุเรียนนะเอ่อธาตุอาหารที่มันหลุดไปกับลูกทุเรียนนะพี่มันมันมันได้มันได้ขนาดเนี้ยพี่
อืม
ไนโตรเจนหลุดไปเท่าไหร่ฟอสฟอรัสหลุดไปเท่าไหร่โพแทสเซียมหลุดไปเท่าไหร่แล้วเราจะเติมให้กลับไปเท่าไหร่เขาไปเขาวิเคราะห์ขนาดนั้นนะพี่แล้วเราทำตามงานวิจัยมันจะง่ายครับพี่ อาจารย์เขาแนะนำก็ให้ใส่เนี่ยพี่สูตรสิบห้าห้ายี่สิบอะครับ ไม่ต้องไม่ต้องก่อนออกดอกใส่สูตรนี้ไม่ต้องพี่ใส่ยาวเลยครับใส่ยาวเลย
อืม
ระยะหมายถึงว่าเดือนสองเดือนก็ใส่ทีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับเดือนละครั้งก็ใส่สูตรเนี่ยพี่หกสามสามสลับด้วยเอ่อสิบห้าห้ายี่สิบนะครับใส่ใส่ยาวเลยครับพี่
จนถึงช่วงช่วงไหนฮะตัวนี้
ก็ยันตลอดทั้งปีพี่ตลอดทั้งปีฮะไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปแ
ตลอดเลย อ๋อ
ไม่ต้องไม่ต้องไปใช้อย่างอื่น
ปดยี่สี่ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็ยกยกเว้นอันนี้อันนี้เป็นสูตรเฉพาะตัวเรานะ
ครับ
ที่เราที่ผมพูดกับพี่หน่อยเมื่อกี้ว่าจะเอาดอกพร้อมกับใบอ่อนนะพี่
อืม
คือจังหวะนั้นอาจเราอาจจะต้องใส่สูตรหกสามสามของเขาแค่บวกกับสูตรสิบห้าศูนย์ศูนย์ฮะแคลเซียมไนเตรต บวกกันใส่จังหวะนั้นเพื่อให้ออกดอกพร้อมกับใบอ่อนนะครับจังหวะนั้นจังหวะเดียวหลุดนั้นก็ใส่ปกติ
อืม อืม
แต่ตอนนี้เดี๋ยวทำคลิปจังหวะนั้นค่อยทำคลิปดีกว่า
ครับ
ครับ
ได้วันนี้คุณหน่อยมีอะไรเพิ่มเติมไหมถาม
นะ
ก็โอเคละ
เออก็
เดี๋ยวมีอะไรก็
ขอบคุณมากๆเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะให้พี่หน่อยจะให้โดโลไม้พี่หน่อยไปใช้ดู
อ๋อ
คือโดโลไม้ที่ไหนก็มีพี่หน่อยมีตังค์ซื้อได้แต่ว่า
ฮะ
พี่หน่อยอาจจะไม่ได้ไม่ได้ใช้โดโลไม้แบบนี้
อืม
พี่หน่อยอาจจะใช้โดโลไม้ที่มันเหมือนแป้งอะเนาะหวานปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันหนาตัว้นู้นบางใช่พี่แต่พอ
เออเป็นก อนๆเนาะไม่ทั่วเออมันไม่เท่ากัน
พอผม